ใครที่อยากได้ผลปีศาจถาวรฟังทางนี้เลยนะครับผมนะที่ร้าน Bajodshop เขามีบริการกดผลปีศาจ game pass ราคาถูกเป็นร้านของพี่เอนะครับผมนะฮะไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์แถมทางร้านยังมีบริการขายไก่ตันคุณภาพนะครับผมนะรวมไปถึงกล่องสุ่มอีกมากมายเลยนะครับผมนะฮะราคาเริ่มต้นเพียง หนึ่ง บาทเท่านั้นนะคุณผู้ชมฮะถ้าใครสนใจใช้บริการนะครับผมนะสามารถกดสั่งซื้อผ่านลิงก์ร้านข้างใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะครับเอาเลยครับผมนะฮะก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมนะฮะในคลิปวิดีโอนี้เราจะมาเป็นสาระกันสักนิดหนึ่งนะครับผมนะสำหรับผู้ที่เดือดร้อนเรื่องของเซิร์ฟวีจริงเซิร์ฟวีปลอมหรือว่าเซิร์ฟวีเถื่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมนะฮะว่าลิงก์ไหนเป็นลิงก์จริงลิงก์ไหนเป็นลิงก์ปลอมกันแน่นะครับผมนะสำหรับเซิร์ฟวีของ Blox Fruits นะครับคุณผู้ชมฮะเอาจริงแล้วเนี่ยนะครับผมนะมันก็ครอบคลุมในหลาย map เลยนะครับผมนะสามารถเอาไปเป็นแนวทางกันได้นะครับผมนะว่าดูยังไงเซิร์ฟวีจริงเซิร์ฟวีปลอมนั่นเองนะครับผมนะฮะทีนี้นะครับผมนะพี่จะบอกก่อนว่านะครับผมนะข้อแตกต่างของเซิร์ฟวีจริงและเถื่อนเนี่ยนะครับผมนะฮะมันมีข้อแตกต่างเพียงแค่เสี้ยววิหรือเสี้ยวนิดเดียวเองนะครับผมนะก็คือให้เราสังเกตให้ดีนะครับผมนะถ้าใครรู้แล้วก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะถ้าใครยังไม่รู้ก็ดูคลิปวิดีโอนี้ตั้งใจให้หน่อยละกันนะครับผมนะฮะอันดับแรกเลยเนี่ยเรามาดูกันก่อนนะครับผมนะว่าลิงก์ V ของจริงเป็นหน้าตายังไงนะครับผมนะฮะก็คือจะขึ้นต้นด้วย เอช ที ที พี เอส นั่นเองนะครับผมนะฮะอ่านี่คือทางด้านของหน้าตาของลิงก์ V ที่เป็นของจริงนะครับผมนะก็คือกดเข้าไปเนี่ยเล่นกับเพื่อนได้เลยนะครับผมนะฮะต่อมานะครับผมนะจะเป็นทางด้านของหน้าตาหรือว่าโฉมหน้านะครับผมนะของลิงก์ที่มันเป็นของเถื่อนหรือว่าลิงก์อันตรายนั่นเองนะครับผมนะถามว่ากดเข้าไปแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงนะครับผมนะฮะจากประสบการณ์ของน้องที่มาเล่าให้ฟังซึ่งจะบอกอย่างนี้ว่านะครับผมนะต่อให้เราทำการล็อกแน่นหนายังไงนะครับผมนะฮะมันก็แฮกได้นะครับผมนะจริงๆแล้วเนี่ยภัยพวกนี้เนี่ยมันเป็นภัยใกล้ตัวนะครับผมนะหลายคนซื้อรหัสไปแล้ว หรือหลายคนนะครับผมนะมีรหัสหลักแล้วทำไมมันแฮกได้ทั้งๆที่เราล็อกรหัสไว้แน่นหนานะครับผมนะผูกเบอร์ผูกเมลไว้แล้วเนี่ยนะครับผมนะทำไมมันถึงเอาไปได้นะครับผมนะก็เพราะอย่างนี้แหละนะครับผมนะก็คือมีการคลิกลิงก์แปลกๆนะครับผมนะฮะอ่ะมาดูกันต่อนะครับผมนะเรื่องของลิงก์ V ปลอมหรือลิงก์ V เถื่อนนั่นเองนะครับผมนะฮะไม่ย้ำนะครับผมนะว่าจะเป็นของ Blox Fruits หรือเปล่าหรือว่าจะเป็น map อะไรก็แล้วแต่นะครับผมนะถ้าเป็นลิงก์ V แบบนี้สังเกตให้ดีนะครับผมนะฮะมามาดูของปลอมกันนะครับผมนะของปลอมเนี่ยมันจะไม่ต่างจากของจริงสักเท่าไหร่เลยนะครับผมนะสังเกตดีๆนะครับผมนะมันจะขึ้นต้นด้วยว่า เอช ที ที พี นะครับผมนะฮะไม่มีตัว S นั่นเองนะคุณผู้ชมฮะการที่มันไม่มีตัว S เนี่ยนะครับผมนะมันหมายความว่ามันจะไม่ปลอดภัยสำหรับลิงก์นี้นั่นเองนะครับผมนะมันจะไม่ครอบคลุมมันจะไม่มีความปลอดภัยเลยนะครับผมนะหรือว่าความปลอดภัยเนี่ยมันจะต่ำมากๆนะครับผมนะถ้าเรากดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยอาจจะโดนแฮ็กรหัสหรือว่าอาจจะโดนแฮ็กคุกกงคุกกี้อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะฮะและนี่ก็คือข้อแตกต่างนะครับผมนะทางด้านของลิงก์ V จริงแล้วก็ลิงก์ V เถื่อนนั่นเองนะครับผมนะที่ต้องระวังนะครับผมนะลิงก์ V จริงเนี่ยก็ตามนี้เลยนะครับผมนะฮะ เอช ที ที พี เอส นั่นเองนะครับผมนะนี่คือเข้าได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ มีความปลอดภัย ร้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับผมนะเข้าไปยังไงก็เจอเพื่อนนะครับผมนะอะไรประมาณนี้ส่วนอันที่สองเนี่ยนะครับผมนะระวังนะครับผมนะอย่าไปกดมันนะครับผมนะเพราะว่าความปลอดภัยนั้นแทบจะเป็นศูนย์เลยนะครับผมนะอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลหรืออาจจะโดนยัดนู่นนี่นั่นมานะครับผมนะอาจจะเป็นซอฟต์แวร์มัลแวร์อะไรก็ว่ากันไปนะครับผมนะทำให้โทรศัพท์ของเราหรือว่าคอมของเราเนี่ยช้าไปหรือเปล่าหรือว่าอาจจะโดนแฮ็กข้อมูลข้อมูลได้นะครับผมนะรวมไปถึงทางด้านของรหัสเกมนั่นเองนะครับคุณผู้ชมยังยังไม่หมดนะครับผมนะพี่มีตัวอย่างมาให้อีกอันหนึ่งนะครับผมนะทางด้านของลิงก์วีนะครับผมนะที่เป็นเหมือนของจริงเป๊ะเลยนะครับผมนะฮะแต่ว่าสังเกตได้นั่นเองนะครับผมนะเป็นยังไงไปดูเลยครับอ่ะและนี่ก็คือทางด้านของลิงก์ปลอมที่เหมือนจริงมากๆเลยนะครับผมนะหลายคนเนี่ยอาจจะดูตรงหัวนิดเดียวนะครับผมนะเฮ้ยมันเป็นมีตัว S ด้วยนะครับผมนะกดเข้าไปเลยแต่จริงๆสังเกตให้ดีนะครับผมนะว่ามันมีอะไรครับผมนะฮะคือมันจะขึ้นต้นด้วย เอช ที ที พี เอส ก็จริงนะครับผมนะฮะแต่สังเกตดีๆครับ ดับเบิลยู ดับเบิลยู ขีดนะครับผมนะฮะ เอช ที ที พี ไม่มีตัว S ต่อนะครับผมนะฮะเห็นไหมครับผมนะว่ามันจะมีข้อแตกต่างนิดนึงนะครับให้เราสังเกตให้ดีนะครับผมนะฮะแบบนี้ก็ถือว่าเป็นลิงก์ปลอมเหมือนกันนะครับผมนะฮะอาจจะปลอมมากปลอมน้อยนะครับผมนะอาจจะเถื่อนมากเถื่อนน้อยนะครับผมนะฮะบางทีเนี่ยก็คือเรากดเข้าไปแล้วปุ๊บเนี่ยข้อมูลไม่หายก็จริงนะครับผมนะอาจจะได้รับอะไรก็มาก็แล้วแต่นะครับผมนะอาจจะเป็นทางด้านของไวรัสบ้างแหละหรืออาจจะเป็นการแบบว่าแฮกข้อมูลบ้างแหละนะครับผมนะก็ไม่รู้หรอกนะครับผมนะว่าทางด้านของเจ้าของลิงก์เนี่ยมันใส่อะไรให้เรากดมานะครับผมนะโอเคสุดท้ายแล้วนะครับผมนะยังไงก็ระวังกันด้วยละกันนะครับผมนะเพราะว่าทุกวันนี้เนี่ยคือโลกของโซเชียลนะครับผมนะมันไวซะเหลือเกินนะครับผมนะทางด้านของมิจฉาชีพเนี่ยก็แฝงตัวอยู่นั่นเองนะครับผมนะถ้าใครส่งลิงก์อะไรให้เรากดเนี่ยก็ดูให้ดีก่อนนะครับผมนะไม่งั้นเดี๋ยวมันจะเป็นเหมือนทางด้านของน้องที่รู้จักกันนะครับผมนะฮะรหัสบินไปโอ้โหเติมไปก็เยอะนะครับผมนะฮะแต่ว่าทำอะไรไม่ได้เลยนะครับผมนะฮะโอเคผมนะทั้งนี้ทั้งนั้นนะครับผมนะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับผมนะถ้าคลิปวิดีโอนี้เป็นประโยชน์นะครับผมนะโอเคไว้เจอกันใหม่นะครับผมนะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วนะครับผมนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับบ๊ายบาย
So you're still thinking.